สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คุณคอปเตอร์มาแล้วนะเออคอปเตอร์กับสายแนนคุยแต่เรื่องผู้ชายทั้งมันงงมากเลยนะคะเออ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี
อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สด รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนะคะหลายๆคนก็อดใจรอที่จะไปติดตามชมในรายการหวยกระแสก็อาจจะแบบว่าอุ๊ย อ่าไม่ได้ไม่ทันมันมันใจร้อนเกินไปที่จะไปหาลอตเตอรี่นะคะมันใจร้อนเกินไปที่จะไปหาลอตเตอรี่มาซื้อ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมกันเลยค่ะนะคะขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนทุกคนค่ะนะคะเพราะว่า <coughs> รายการหวยกระแสก็จะจะลงประมาณวันที่ที่เท่าไหร่ประมาณวันสิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนู่นแหละนะคะก็อีกยาวไกลนะเพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวเราจะมา มาบอกกันก่อนนะคะโอ้ยคนดูน้อยจังเลยอะสวัสดีคนคนไกลบ้านคิดถึงบ้านนะคะ สงกรานต์ปีนี้สวัสดีพี่นันทาพยากรณ์ด้วยนะคะสงกรานต์ปีนี้เราจะอุ้ยแต่ว่าหลายๆคนได้เงินละ ได้เงินกลับบ้านกันแล้วนะคะวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเราได้เงินกลับบ้านกันแล้วแบบหอบเงินกลับบ้านกันแล้วบางคนก็คือใช้เงินยังไม่หมดเลยนะคะงวดใหม่จะมาแล้วนะคะงวดใหม่จะมาแล้วทีนี้เนี่ยนะคะทุกคนขา งวดใหม่เราจะมาแล้วเราก็คือเตรียมตัวที่จะ วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเราเอาเงินไปใช้สงกรานต์ให้หมด วันที่สิบหกเราจะมีเงินกลับบ้านเอ้ยกลับกลับมาทำงานต่อ นะคะ เออเห็นคอยด้วยเห็นเห็นนะคะเห็นทุกคนเลยนะคะเพิ่งเห็นว่าเป็นแฟนตัวยงเอาจริงเหรอคะพี่นัน อุ้ยตายแล้วขอแสดงความยินดีกับแฟนตัวยงด้วยนะคะขอคนกดแชร์ก่อน ทุกคนไม่กดแชร์คือไม่ได้นะ ไม่กดแชร์คือไม่ได้ เราต้องกดแชร์ค่ะช่วยเหลือกัน สามร้อยห้าสิบคนดู นะคะ ใครพร้อมรวยบ้างนะคะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวขอขอขอให้คนดูครบสัก หนึ่งพัน คนดูก่อน เดี๋ยวจะเปิดพร้อมกันนะคะเดี๋ยวจะเปิดพร้อมกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งลงในกลุ่มก่อนเนาะ แจ้งลงในกลุ่มแป๊บหนึ่งนะคะลืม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 แจ้งลงในกลุ่ม นะฮะ ลืมแจ้งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งลงในกลุ่มแป๊บหนึ่งนะคะ ด่วนอย่างงี้เนาะต้องด่วนไว้ก่อนแล้วนะฮะ
ไม่
<laughs> ด่วนเออ ปล่อยรัฐบาลไทยเนาะ เออใหม่แบบใหม่แบบสับแบบ ตัวแม่ตัวมัมตัวให้นมบุตรนะคะ เออ โอเคด่วนนะ เราต้องด่วนไว้ก่อน ขอคนดูหนึ่งพันคนดูก่อนโอ้ตายแล้วนะคะช่องปลอมช่องเพจปลอมเนี่ยดังกว่าช่องเพจจริงงงมาก ช่องปลอมเนี่ยดังกว่าช่องจริง ช่องจริงนะแทบจะไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือคนดูเลย นะคะ นี่นะคะเออ พร้อมนะคะทุกคนค่ะ ช่องจริงเนี่ยแทบจะไม่เหลืออะไรเลยแทบจะไม่เหลือคนดูเลยไปติดตามช่องปลอมหมดเลย นะคะช่องจริงคนติดตาม สี่แสนห้าหมื่น ช่องปลอมเนี่ยคนติดตามหมื่นสองหมื่นแต่กดไลค์เป็นเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะงงมากเลย นะคะ ห้าร้อยคนแล้วเจ็ดร้อยคนแล้วสวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะให้คนคนที่ติดตามอยู่ตรงนี้นะคะเอาด้ายแดงไปใส่อวดเขาใครไม่มีทอง ใครไม่มีทองจริงใส่กลับบ้านสงกรานต์บ้าง นะคะ เออเดี๋ยวขออนุญาตบล็อกมิจฉาชีพก่อนนะคะมาวางลิงก์แล้วนะคะ เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะบล็อกมิจฉาชีพก่อนนะคะอย่าหลงเชื่อนะมิจฉาชีพมาวางลิงก์แล้วตายแล้วคุณผู้ชมขา มิจฉาชีพมิจฉาใจ มาวางลิงก์แล้วนะคะ มิจฉาชีพมาแล้วนะแป๊บหนึ่งนะขอขอยัดบล็อกมิจฉาชีพก่อนนะคะมาวางลิงก์แล้วนะ มิจฉาชีพนะ มิจฉาชีพเบาได้เบานะคะมิจฉาชีพนะ <laughs> สวัสดีค่ะนะคะ แม่หนูฝันว่าเพื่อนซื้อให้หกเก้านะคะ เธอไปฝันพิลึกพิเรนอะไรคะหกเก้าน่ะ เธอฝันพิลึกพิเรนมากเลยแป๊บหนึ่งนะขอยัดบล็อกมิจฉาชีพแป๊บหนึ่งนะคะ มิจฉาชีพนะคะ มันบล็อกยังไงเนาะจ้า บล็อกเนาะบล็อกแบน แบนเนาะ แบนโอเคแบนเลยยืนยันแบนนี่ไงแบนกับบล็อกนี่อันเดียวกันเนาะ โอเค อ่ะเก้าร้อยคนดูและสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มิจฉาชีพเยอะมากมิจฉาชีพเยอะกว่าคนดูยายไก่มันมันคือเรื่องจริง หนึ่งพัน คนดูแล้วค่ะขอเสียงปรบมือก่อน ใครอยากได้ด้ายแดงเส้นนี้ใส่เล่นสงกรานต์ใส่เสริมดวงปีใหม่ไทยองค์ปู่องค์ย่าเมตตาเรานะคะเดี๋ยวจะทำการจัดส่งไปให้นะคะไม่รู้จะส่งทันหรือเปล่านะเพราะว่าคืออ่าไอติมเองก็จะไปสาดน้ำปะแป้งกับผู้ชายด้วยอะไรด้วยนะคะ นี่ อ่ะใครอยากได้บ้างให้แค่ห้าสิบคนแรก เก้าสิบเก้าบาทใครอยากได้นะคะพิมพ์เก้าเก้ามานะคะ พิมพ์เก้าเก้ามานะ คนจะบูชาก็ไม่ค่อยจะบูชากันเนาะ นะคะ ขายของไม่ค่อยอยากจะซื้อกันหรอกค่ะนะคะเออ เดี๋ยวงวดนี้นะคะถ้าขายของไม่ดีนะคะถ้าขายของไม่ดีเนี่ยจะไปขายจะไปขายตัวแล้วจะไปเดินจะไปยืนอยู่ริมหาดแล้วจะไปหาผัวฝรั่งแล้ว นะคะ ใครอยากได้นะคะพิมพ์เก้าเก้ามาใครอยากสนับสนุนอุดหนุนกันไปเสริมทรัพย์นะคะอันนี้จะเป็นองค์พญานาคนะคะเป็นองค์ปู่นะคะ เออถ้าขายไม่ได้สักเส้นเนี่ยนะคะหลังสงกรานต์จะไปยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวแล้วจะไปยืนอยู่ริมหาดแล้วนะคะ เออ <laughs> จะไปยืนใส่ใส่กระโปรงสั้นใส่กระโปรงแดงแล้วค่ะนะคะ เออ <laughs> จริงอ่ะคอมเมนต์มาเลยค่ะพิมพ์เก้าเก้า ห้าสิบเส้นห้าสิบคนแรกนะคะไม่มีใครอุดหนุนเลยไม่มีใครสนับสนุนเลยจะไปขายตัวแล้วจะไปขายแล้วค่ะ จะไปใส่กระโปรงแดงสั้นจำดากแล้วค่ะนะฮะยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวแล้วริมหาดแล้วอะไรก็แล้วไปมาหมดแล้วนะคะเดินทางเดินสายไปไปหาพม่าไปหาองค์ปู่องค์ย่านะคะที่นั่นมานะคะเพราะฉะนั้นคือนะคะขอค่าเครื่องตั๋วเครื่องบินคืนหน่อยนะคะทุกคนขาพิมพ์เก้าเก้านะคะแบบไม่จกตาอ่ะฟันเลขหกนะคะทุกคนขา ฟันเลขหกนะคะทุกคนหกมีหกอะไรบ้าง หกแรกคือหกหนึ่ง หกสองคือหกเจ็ด หกที่สามคือหกเก้านะคะ วางลิงก์เก่งมากนะคะเออ พิมพ์เก้าเก้าทุกคนนะคะฝากด้วยนะคะทุกคนค่ะ อาจารย์ไอติมของแท้ไม่มีการปักลิงก์เว็บพนันใดๆทั้งสิ้นไม่รับโปรโมทเว็บพนัน ไม่รับโปรโมทเว็บพนันนะคะไม่รับอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นคือทางช่องทางอื่นที่มีเว็บพนันแปะอยู่นะอย่าหลงเชื่อนะฮะ อย่าหลงเชื่อเว็บพนันออนไลน์ใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะไม่ได้โปรโมทเว็บพนันนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เออนะเพราะฉะนั้นก็คือก็ปล่อยบูชาขายของวัตถุมงคลมอมแม่แม่ไปนะคะ เส้นหนึ่งก็เก้าสิบเก้าบาทเออเลยเอยก็ขายไปมอมแม่แม่ไปไม่มีอะไรมากนะคะ อุ้ยเธอมิจฉาชีพเยอะมากเลยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอยัดไล่เก็บมิจฉาชีพก่อน ปื๊ดมิจฉาชีพปื๊ดอีปูอียาปื๊ด แป๊บหนึ่งนะคะมิจฉาชีพเยอะมากเลย ไม่ได้โปรโมทเว็บพนันออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือยืนหยัดอยู่ได้เพราะว่าขายของขายอะไรนะคะทุกคนขา นะถ้าขายไม่ได้ก็คือจะไปขายตัวแล้วนะคะ อ่ะแคปหน้าจอตัวที่ฟัน เลขที่ไม่เลขถ้าเลขงวดเนี่ยไม่มาจะเป็นส้มตำปูปลาร้าจะเอาปลาร้าเป็นตอนเทใส่หัว ลาดตัวทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เอาพริกเอาอะไรไปนะคะมาโขลกตำรวมกันเป็นส้มตำปูปลาร้า แคปหน้าจอฟันที่หกแปด ฟันหกแปด นะคะเดี๋ยวเลขธูปรอแป๊บหนึ่ง ฟันหกแปด เออ ถ้าขายวัตถุมงคลไม่ได้ก็จะไปขายตัวละเด้อ หลังสงกรานต์ไม่เจอละเด้อใบหงใบหวยนะ จะไปขายตัวละเด้อจะไปยืนอยู่ อันนี้ละเด้อริมหาดละเด้อ ไปใกล้ๆบ้านนี่แหละพัทยาก่อนเลยนะคะ <laughs> ฟันไปเลยหกแปดนะคะเด่นหกเวอร์นะคะ หกจะมีโอกาสมาทุกคนฟังนะ งวดนี้เด่นหกกับเด่นเจ็ด รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนี้เด่นหกกับเด่นเจ็ด สองตัวเด่นนะคะแต่ตัวที่จะเคาะมากที่สุดก็คือเลขหก หกจะเด่นสองตัวล่าง เจ็ดจะเด่นสองสองตัวบนหรือสามตัวบนไม่แน่ใจนะคะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเด่นเจ็ดมาก เพราะฉะนั้นเอาเลขทูปไปไปซื้อกัน เลขทูปนะคะ ทุกคนขาไปไหว้มาแล้วไปไหว้ที่เศียรองค์พญานาคปู่อนันตะที่พระนครศรีอยุธยาวัดทรงกุศลเป็นเศียรพญานาคที่แบบหลายๆคนเคยไปมาแล้วนะคะ เป็นเศียรเก่าเศียรแก่ที่เขาบอกว่ามีอายุยืนยาวมากกว่า สองพัน ปี นะคะตั้งศาลพญานาคปู่อนันตะไว้ริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา วัดทรงกุศลในพระนครศรีอยุธยาไปปุ๊บลมกันโชคปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับอย่างนี้เลย ไปไหว้ปู่ไหว้ย่าตรงนั้นมาแล้วไปจุดธูปขอเลขรัฐบาลและจุดครั้งเดียวด้วย จุดได้เลขนี้ แล้วทุกคนดูค่ะทุกคนดูขนลุกมาก นะคะ love love นะคะ love love I love you so much very much so much นะคะ เออ love you so much so much นะคะ นี่เจ็ดห้าเจ็ดเลขหามมาแน่นอน ลมกันโชคบุบบับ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 อย่างนี้เลยเธอ นะคะแล้วศาลตั้งอยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหันหน้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นปู่อนันตะ คือยังไงก็มา มั่นใจมากและมั่นใจมากที่สุดก็คือเลขเลขแนวทางเลขสูตรนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูกันอีกรอบหนึ่งใครดูไม่ทันดูย้อนหลังนะ นี่ แคปหน้าจอค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเลิศนะคะ ใครซื้อไว้แล้วบ้างลอตเตอรี่ อ่า อ่ะแคปหน้าจอนะคะ สามตัวมีเจ็ดหกแปด เก้าหกแปดและเก้าหกเจ็ด ตัวที่ให้และไปฟันในรายการหวยกระแสก็คือตัวนี้ นี่ นี่ แต่อย่าลืมนะคะหกหนึ่ง หกเจ็ด หกเก้านะคะถ้าหกมาคือรอดนะคะ อ่าเป็น feel นี้นะ <laughs> ขอบคุณค่ะนะคะเออเฮงๆรวยๆนะคะอันนี้ส่วนส่วนนี้เป็นเลขทูบนะ นี่อันนี้เป็นเลขทูบแคปหน้าจอนะคะทุกคนค่ะ สาธุขอให้มา ได้แล้วหกหนึ่งหกแปดหกเก้าได้แล้วนะเออเลิศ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 ชอบหกแปดเลิศนะคะ เล่นหกเจ็ดส่วนตัวนะชอบหกเจ็ดกับหกแปด เพราะว่าอะไรรู้ไหมมีความเชื่อมโยงก็คือเข้าสู่ปีใหม่ไทย ศักราชใหม่ก็คือปีสองห้าหกเจ็ด หกเจ็ดยังไม่มา เธอซื้อหกเจ็ดกับหกแปดไปเลยหกแปดนะคะหกแปดสูตรจะได้คือหกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะคะแปลงจากเจ็ดเป็นหนึ่งก็คือหกหนึ่ง หกเจ็ด นะคะตัวรองนะคะตัวรองก็คือหกหนึ่ง หกเจ็ด นี่ จะเป็นตัวนี้หกหนึ่ง หกหนึ่งนี่แปลงมาจากหกเจ็ดนะคะทุกคน นะคะหกหนึ่งจะแปลงมาจากหกเจ็ด หกแปด หกเก้าอันเนี้ยทั้งหมดเลย แต่ส่วนตัวคือส่วนตัวคือชอบตัวนี้นะคะ ส่วนตัวคือชอบตัวนี้คือหกแปดนะ เป็นตัวนี้เลยนะคะเป็นตัวนี้หกแปดนะคะเจ็ดหกแปด เก้าหกแปดแล้วก็เก้าหกเจ็ด นะคะหกหนึ่ง หกเจ็ดแล้วก็หกเก้านะคะเป็นตัวนี้เลยอ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างสามตัวบนสองตัวบนขอให้เป็นของเราในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนี้ใครที่สั่งด้ายแดงไว้รอแอดมินทักหาเตรียมชื่อที่อยู่ในการจัดส่งนะคะเป็นกำลังใจให้กับ ซึ่งกันและกันนะคะงดดราม่าทุกกรณีและไม่สนับสนุน เว็บพนันออนไลน์ใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นส่วน underground ใต้ดินไปหาที่ซื้อกันเอานะคะ หลังสงกรานต์ขอให้ทุกคนมีข่าวดี เนาะล้ำลาไปแล้วทุกคนค่ะสวัสดีค่ะไปเลยเด้อ